วิชานี้เป็นวิชาของ Calculas 1 นะครับ เรื่องเทคนิคอินทิเกรตตอนอินทิเกรตแทนที่ด้วยตรีโกณนะครับอ่ะเรามาดูโจทย์กันเลย อินทิเกรต x root 1ลบ x กำลัง2ก่อนที่เราจะใช้แทนค่าด้วยตรีโกณก่อนนะเราต้องทำสมมติ u ถ้าทำสมมติ u ไม่ได้ค่อยมา by part ถ้า by part ไม่ได้ก็แทนที่ด้วยตรีโกณดูนะครับ ข้อนี้เราทำแบบสมมติ u ได้ u เราคือ1ลบ x กำลัง2 du by dx ได้ออกมา diff 1ได้0 diff ลบ x กำลัง2ได้ลบ 2x dx เราเท่ากับอะไร du ส่วนด้วยลบ 2x กลายเป็นอินทิเกรตอะไร x root u dx ก็เปลี่ยนเป็นอะไร du ส่วนด้วยลบ 2x x ตัด x ทิ้งกลายเป็นเท่าไหร่ลบ1ส่วน2อินทิเกรต u กำลัง1ส่วน2 du กลายเป็นอะไรออกมาลบ1ส่วน2 u กำลัง1ส่วน2คือ u กำลังอะไร3ส่วน2คูณด้วย2ส่วน3บวกด้วย4ตัดตัดกลายเป็นลบ1ส่วน3 u เราคือ1ลบ x กำลัง2ยกกำลัง3ส่วน2บวกด้วย4ต่อมาอินทิเกรต root 1ลบ x กำลัง2 dx ข้อนี้ทำไง ขั้นตอนนี้เราทำสมมติ u ไม่ได้ by part ไม่ได้ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เราเลยต้องใช้แทนที่ด้วยตรีโกณโดยให้ x เท่ากับ sin theta x เท่ากับ sin theta dx diff sin ได้ cos theta d theta sin theta เท่ากับ x ส่วน1แล้ววาดรูป theta x ข้ามฉาก1 root 1ลบ x กำลัง2 cos theta เราคืออะไร ชิดฉาก root 1ลบ x กำลัง2 tan theta เราคืออะไร ข้ามชิด x ส่วนด้วย root 1ลบ x กำลัง2 theta เฉยๆเราคืออะไร arc tan x อ่ะเราก็กลายเป็นอินทิเกรต root 1ลบ x กำลัง2ตัวนี้ก็คือ cos theta dx เราคืออะไร ก็คือ cos theta d theta กลายเป็นอินทิเกรต cos กำลังสองเซตา d เซตา ถ้าเราจะทำให้เร็วเราต้องจำสูตรมุมสองเท่าก็คืออินทิเกรต cos กำลังสองได้อะไร อ่ะ cos กำลังสองเซตาคือ1บวก cos 2เซตาส่วนด้วย2บวกด้วย อ่ะไม่ต้องบวกนะครับ อินทิเกรต1ได้ เซตาส่วน2บวกด้วย ไซน์2เซตาส่วน4บวก c กลายเป็นเซตาส่วน2บวกด้วย ไซน์เซตา cos เซตา แล้วก็หาร2แล้วก็บวก c เซตาคืออะไร arc ไม่ใช่ arc tan x นะ เซตาคือ arc sin x เมื่อกี้พี่เขียนผิดนะครับมันคือ arc sin x อันนี้ก็กลายเป็น arc sin x ส่วน2 sin เซตาเราคืออะไร x cos เซตาเราคืออะไร root 1ลบ x กำลัง2ส่วน2แล้วก็บวก c อินทิเกรต1ส่วน root 1ลบ x กำลัง2ข้อนี้ทำยังไงครับเราทำสมมติ u ไม่ได้ by part ก็ไม่ได้แปลว่าข้อนี้เราต้องทำด้วยอะไรครับ อินทิเกรตแทนที่ด้วยตรีโกณ x เท่ากับเท่าไหร่ sin เซตา dx diff sin ได้ cos เซตา d เซตา เรามาแทนค่ากลายเป็นอินทิเกรต cos เซตา d เซตา ส่วนด้วย root 1ลบ sin กำลัง2เซตา กลายเป็นอินทิเกรต cos เซตา d เซตาส่วนด้วย cos เซตาตัดตัดกลายเป็นออกมา อินทิเกรต d เซตาได้เซตาบวก c เซตาเราคือ arc sin อะไร arc sin x บวกด้วย c ต่อมาเราอินทิเกรต x ส่วนด้วย root 1ลบ x กำลัง2 dx ข้อนี้ทำไง เราทำสมมุติ u ก็ได้ u เราคืออะไร1ลบ x กำลัง2 du เท่ากับลบ 2x dx dx เราคืออะไร du ส่วนด้วยลบ 2x กลายเป็นอินทิเกรต x ส่วนด้วย root u dx ก็คือ du ส่วนด้วยลบ 2x ตัดตัด กลายเป็นลบ1ส่วน2อินทิเกรต u กำลังลบ1ส่วน2 du กลายเป็นลบ1ส่วน2อินทิเกรต u กำลังลบ1ส่วน2ได้ u กำลัง1ส่วน2คูณด้วย2บวกด้วย c ตัดกลายเป็นลบ root u เราคืออะไร1ลบ x กำลัง2บวก c ต่อมา อินทิเกรต x กำลังสองส่วน root 1ลบ x กำลังสอง dx เราคืออะไร ขั้นตอนที่ 1 ให้ x เท่ากับ sin เซตา dx diff sin ได้อะไร ได้ cos เซตา d เซตา sin เซตาเท่ากับ x เราก็วาดรูปสามเหลี่ยมก่อน อันนี้เซตา อันนี้ x sin คือข้ามฉาก x 1นี่ root 1ลบ x กำลังสอง cos เซตาเราคืออะไร ชิดฉาก root 1ลบ x กำลังสอง tan เซตาเราคืออะไร ข้ามชิด x ส่วนด้วย root 1ลบ x กำลังสอง เซตาเฉยๆเราคืออะไร arc อะไร arc sin x เราแทนค่าไปปุ๊บกลายเป็นอินทิเกรต x เราคือ sin กำลังสองเซตา dx เราคือ cos เซตา d เซตาส่วนด้วย1ลบ root 1ลบ x กำลังสองคือ cos เซตาเราก็ตัด กลายเป็นอินทิเกรตอะไร sin กำลังสองเซตา d เซตาอินทิเกรต sin กำลังสองก็คืออินทิเกรตอะไร1ลบ cos 2เซตาส่วน2 d เซตาเราอินทิเกรตได้ออกมาเซตาส่วน2ลบ sin 2เซตาส่วนอะไร4บวก c กลายเป็นเซตาส่วน2ลบด้วย sin เซตา cos เซตาส่วน2บวก c แล้วก็เอาเซตาตัวนี้เข้ามาใส่ในนี้ กลายเป็น arc sin x ส่วน2 sin เซตาเราคือลบ x root 1ลบ x กำลังสองส่วน2บวก c แต่ถ้าเกิดเราไปอินทิเกรต x กำลัง3ส่วนด้วย root 1ลบ x กำลัง2 dx ข้อนี้ทำยังไง สมมุติ u ก่อนนะครับ u จะง่ายกว่า1ลบ x กำลังสองแต่ถ้าเกิดแทนที่ด้วยคนก็ได้นะครับ แต่มันจะยากไป du เราเท่ากับเท่าไหร่ลบ 2x dx dx เราคืออะไร du ส่วนด้วยลบ 2x เราแทนค่ากลับกลายเป็นอินทิเกรต x กำลัง3ส่วนด้วย root u dx เราคือ du ส่วนด้วยลบ 2x ตัดกลายเป็นลบ1ส่วน2อินทิเกรต x กำลังสองส่วนด้วย root u du กลายเป็นลบ1ส่วน2อินทิเกรต x กำลังสองเราคืออะไร1ลบ u ส่วนด้วย root u du กลายเป็นลบ1ส่วน2อินทิเกรต u กำลังลบ1ส่วน2ลบ u กำลัง1ส่วน2 du เราก็ได้ออกมา เราก็อินทิเกรต กลายเป็นลบ1ส่วน2กลายเป็น u กำลัง1ส่วน2คูณด้วย2ลบด้วย u กำลัง3ส่วน2คูณด้วย2ส่วน3แล้วก็บวก c แล้วก็แทนค่า u ลงไป u เราคือ1ลบ x กำลัง2นะครับ ลองแทนค่าดูนะครับ กลายเป็นลบ1ส่วน2คูณไปแล้ว ลองทำดูนะครับ ไม่มีที่เขียนละ ต่อมาข้อสุดท้ายละของเรื่องนี้นะครับ อินทิเกรต1ส่วน x root 1ลบ x กำลัง2 dx ข้อนี้ทำไง อันนี้เราก็สมมติให้ x เท่ากับอะไร sin เซตา dx diff sin ได้อะไร ได้ cos เซตา d เซตา sin เซตาเท่ากับ x sin คือข้ามอะไร ข้ามฉาก เราวาดรูปสามเหลี่ยม อันนี้ x นี่เซตา x นี่ฉากคือ1นี่รูท1ลบ x กำลัง2 cos เซตาเราคืออะไร ชิดฉาก รูท1ลบ x กำลัง2ส่วน1 tan เซตาเราคืออะไร ข้ามชิด x ส่วนด้วยรูท1ลบ x กำลัง2อันนี้กลายเป็นอินทิเกรต1ส่วนด้วย x x เราคืออะไร sin เซตา รูท1ลบ x กำลัง2คือ cos เซตา dx เราคืออะไร cos เซตา d เซตา ตัดตัด กลายเป็นอินทิเกรต cosec เซตา d เซตาอินทิเกรต cosec เซตาได้ ln absolute cosec เซตาลบ cot เซตาแล้วก็บวกด้วย c กลายเป็น ln absolute แหละ cosec เซตาคือส่วนกลับของ sin คือ1ส่วน x ส่วนกลับของ tan ก็คือ root 1ลบ x กำลัง2ส่วนด้วย x แล้วก็บวกด้วย c